ตอนนี้โน้ตกลับห้องแล้วครับ ที่จะให้ดูความละเอียดของรูปนะ ที่แรกอัดไปแล้วมันยาวเกินกล้องผมความจำไม่พอครับ ใครจะบูชาห้ามเกินหมื่นนะครับ ไงลองเสนอค่าบูชาดูนะครับ ที่โน้ตวางท่านไว้ที่พื้น เพราะว่าโน้ตไม่มีสแตนมาครับ เพราะว่าสแตนมาคงใหญ่มาก โน้ตก็ไม่มีรถนะ ทุกวันนี้เดินมาครับ ที่วาดกรอบให้ท่าน เพราะว่าจะได้เป็นกรอบใหญ่ๆ คนจะได้มองเห็นไม่เหยียบท่านนะครับ ทุกคนไม่ผิดนะ โน้ตผิดเอง เราก็จะหาวิธีไม่ให้ใครโดนท่านนะครับ ครับผม กลับห้องแล้วครับ เนี่ยที่อยากจะโพสต์บอกทุกคน ไม่มีใครผิด โน้ตผิดเอง พยายามหาอะไรเด่นๆให้ทุกคนได้เห็นและได้ไม่เหยียบท่านนะครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับ วันหยุดยาวนี้ ขอให้พ่อร.9คุ้มครองครับ กลับห้องแล้ว <laughs> คลิปที่ 2 คลิปแรกยาวไปอะ โอ้ พอแล้วครับ เดี๋ยวลงไม่ได้ ขอโทษทุกคนนะครับ